ครับ
ต้นไม้เหี้ยผมลง
นี่ฝนกำลังลงเม็ด ต้นแก้วจะจอม
ลงเม็ดป่ะ
อันนี้สนสนหอม แชร์ไปครับ กดแชร์ไปครับ ใครอยากได้ต้นไม้สวยๆ วันนี้มี จะพาชมต้นไม้กันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน
เรามีต้นกระถิ่นอยู่สิบกว่าต้น
วันนี้เราจะพามาชมต้นไม้กันนะครับผม กับพวกเรา ตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ บรรยากาศ เราจะพาชมต้นไม้ครับ เดินชมต้นไม้กัน ฮะ อันนี้ต้นลำสำ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่ยังไม่เข้ามาเลยนะครับผม ตอนนี้ศูนย์คน เราจะพาชมต้นไม้
ต้นนี้ใบเหลืองดี
อันนี้คือต้นแก้วเจ้าจอมนะครับ ด้านหลังที่เราปลูกไว้ อือฮึ อันนี้คือต้นสนหอมนะครับ
พุ่มกลมดิ
พุ่มกลมดิ่งเพิ่งแต่ง
สนหอมสนหอมโคนสูง
โคนสูง เพิ่งแต่งนะครับ สนหอมต้นนี้
ตัวนี้ประมาณเมตรหนึ่ง
ถึงอ่ะ ถึงเมตรเหรอ
ถึง
อืม
สูงประมาณหนึ่งเมตร
สูงประมาณหนึ่งเมตร อันนี้ต้นอะไร
นะอันนั้นกระดิ่งกระดิ่งนางฟ้า
ทำไมต้นเสาไฟไหมฮะ <chuckles> กระดิ่งนางฟ้า
ดอกเต็มต้นครับ
ดอกออกดอกมาก ตอนนี้ออกดอกมาก กำลังออก
กำลังออกดอกดอกเต็มต้นเลย
กำลังกำลังออกดอกดอกกำลังเต็มต้นนะครับ
มึงต้องถ่ายเขาดูแบบนี้ด้วยนี่นี่เข้ามาใกล้ๆเลย
เข้ามาใกล้ๆ นี่เดี๋ยวพาชมดอก
ดอกกระดิ่งนางฟ้า
กระดิ่งนางฟ้า อีกชื่อคืออะไรนะ เขาเรียก
ไม่รู้
กระดิ่งเงินกระดิ่งทองปะ
กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง
น่าจะใช่ ข้างหลังนั่นคือต้นกล้วยนะครับ <chuckles>
ดอกเต็มต้นเลยนะนี่
ดอกเต็มต้น
ออกดอกเต็มต้นเลย
อืม ออกดอก ไม่มีอีกต้นหนึ่งฝั่งนู้น
อันนี้นี่ ริวออสริวออส
จะพา สวัสดีครับ สวัสดีที่เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้เราจะพามาชมต้นไม้กันนะครับ
ริวออสริวออส
นี่ นี่คือต้นหลิวออสนะครับผม
กำลังมีดอกดอก
มีดอกออกเหรอ
ดอกโรยแล้ว
นี่ครับ
ดอกโรยแล้ว
ดูชัดๆเลย
ดอกโรยไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ริวออส กันเกากันเกา
กันเกาเราก็มีนะครับผม กันเกา
ต้นนู้นกำลังมีดอก
อันนี้กี่เมตรวะพี่ กันเกา สวัสดีแปดท่านนะครับผม
ต้นนี้ประมาณห้าเมตร
กี่เมตรเนี่ยกันเกา อันนี้คือต้นกันเกานะครับผม
ประมาณ
กี่เมตรนะ ห้าเมตรป่ะ
ประมาณห้าเมตร
ต้นนี้ประมาณห้าเมตรนะพี่ อืม
สี่เมตรห้าเมตรประมาณนี้
สี่เมตร ห้าเมตร อันนี้ริวออสนะครับ ริวออสเตรเลีย สวยมากครับต้นนี้สวยมาก ตั้งใส่กระถางนี่โคตรสวยเลยต้นนี้
กำลังแตกใบ
วันนี้เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ เรามีต้นแก้วเจ้าจอมแล้วนะครับผม หลายต้นเลย สวัสดีสิบห้าคนเลยนะครับ
เกวเลียเกวเลีย
พี่ฟางยืนเทียบให้หน่อย เนี่ยเดี๋ยวยืนเทียบเลย ตั้งใส่กระถางไว้หน้าบ้านนี่สวยมากเลยครับต้นนี้ ริวออสเตรเลียนะครับอยากดูชมต้นอะไรครับ
ประมาณสองเมตรกว่า
พิมพ์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้
ประมาณสองเมตรกว่า
ต้นนี้ประมาณสองเมตรกว่านะครับ นี่กระดิ่งนางฟ้า แต่จะพาไปดูต้นแก้วเจ้าจอมต้นนี้สวยมากพี่ <coughs> สวัสดีสิบท่านนะครับ เข้ามาใหม่ นี่ต้นแก้วเจ้าจอมต้นนี้สวยมาก สวยมากเลยต้นนี้ ถ้าได้ลงใส่กระถางนี่สวยเลย
นี่นี่กำลังมีดอก
เดี๋ยวพาไปชมต้นที่กำลังมีดอกนะครับ แต่ต้นนี้สวยจริง ผมยังชอบเลย พาเดินชม นี่ต้นนี้มีดอกนะครับพี่ ต้นนี้มีดอก
กำลังดอก
ต้นแก้วเจ้าจอม สายพันธุ์สิบใบนะครับผม เดี๋ยวพาดูดอกใกล้ๆ อันนี้ดอกเริ่มโรยแล้วพี่ เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่
ดอกเริ่มโรยแล้วนู่นอันบนมีอันบน
เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่นะครับ
อันบนดอกกำลังสวย
อือฮึ นี่ เริ่มออกฝักแล้ว บรรยากาศสดๆเลยครับ ฝนกำลังรินๆนิดนึง
มีตุมๆอยู่
เออ มีดอกตูมอยู่ มันขึ้นตลอดนะครับ ดอกแก้วเจ้าจอม นี่นี่นี่ต้นนี้เลย ใครอยากได้ไปใส่กระถางนะ แนะนำเลยต้นนี้ โคตรสวย อืม สวยมากต้นนี้ ประมาณสองเมตรนิดๆนะครับ สวยมากเลย ต้นนี้ ใครอยาก ใครอยากดูต้นอะไรนะครับ พิมพ์มาได้เลย แต่ ที่เราจะมีแค่แก้วเจ้าจอมนะครับ ส่วนมาก
แก้วจอมลำซำ
นี่ฝั่งนี้เป็นไม้กระถางเล็ก กระถางเล็กก็มีนะครับ นี่ใครไม่เคยเห็นเม็ดแก้วเจ้าจอมนะครับ
อืม
นี่นี่เม็ด
อืม อืมอืม
อืม ดูเม็ด นี่คือเม็ด เม็ดต้นแก้วเจ้าจอมนะครับ นี่สายพันธุ์สิบใบนะพี่
นี่
สายพันธุ์สิบใบ อันนี้เราจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ แต่งทรงให้เรียบร้อย อันนี้เม็ดคือเม็ดของเขานะครับ ซึ่งเราไปปลูกได้ <coughs> อันนี้ต้นอะไรวะเนี่ย อโศกน้ำ ต้นนี้ต้นอโศกน้ำนะครับ
เหลืองปิยธร
สวัสดีด้วยครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับ
เหลืองปริยธร
อันนี้เหลืองปิยธรนะครับ สอบถามกันได้นะครับพี่ ต้นนี้กี่เมตรวะเนี่ย เจ็ดเมตร เอ้ย หกเมตรเจ็ดเมตร
เออหกเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรหกเมตรกว่าเจ็ดเมตร
เหลืองปิยธรนะครับ
เสาไฟก็หกเมตรแล้ว มีประมาณเจ็ดเมตร
อืม นี่เป็นกันเกา กันเกาก็มีดอกแล้วพี่
เก่าต้นนี้ดอกเต็มต้นเลยนะ แต่มันอยู่สูงอะให้ดูไม่ถึงอะ
<chuckles> ดอกคืออยู่สูงเกิน
นี่ดอกเต็มต้นเลยมีดอกตูมๆอยู่นี่
เออ มีดอกตูม กันเกากำลังออกดอกนะครับผม
นี่
อันนี้คือดอกตูมของเขา
อันนี้มันโรยไปแล้วมันกำลังนี่อยู่
เดี๋ยวมาขึ้นใหม่ ดอกตูมเต็มต้นเลยต้นนี้
ใช่ ดอกตูมเต็มต้นนี่
เอาไปลงปลูกนี่แป๊บเดียวครับ
นี่แก้วจอม
แป๊บเดียวเลยไปลงปลูก แก้วเจ้าจอมต้นนี้สวยมาก สวยเหมือนกัน
สองเมตร
ลำต้นเดียวๆเลยครับ ต้นนี้คือลำต้นเดียวเลย สองเมตร สองเมตร ประมาณสองเมตร สองเมตรสาม สองเมตรห้านะพี่ต้นนี้ หลายต้นครับ แก้วเจ้าจอม อืม ประมาณนี้เลยครับ หน้าไม้ประมาณสองนิ้วนะครับ หน้าไม้ประมาณสองนิ้ว ไปลงปลูกได้ให้ร่มเงานะครับ เป็นไม้มงคลด้วย ใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลสนใจนะครับ จัดส่งพร้อมปลูกฟรีนะพี่ อืม พาเดินชม ต้นนี้ก็สวย จะพาไปชมข้างในอีก
มันเกาสูงประมาณสี่
กันเกาสูง
ห้าเมตร
ห้าเมตรป่ะ
ประมาณห้าเมตร
ประมาณห้าเมตรนะกันเกาต้นนี้ ดอกตูมเต็มต้นเลยครับ
ดอกเต็มต้น
อืม <coughs> จะพาไปเดินชมข้างใน
ดอกหอมนะกันเกา
หอมดอกกันเกาดอกหอม
กินไปโชยตามลม
นี่ใครอยากได้ต้นลำสำเล็กใช่ไหมเดี๋ยวพามาดู ใส่กระถางก็มีนะพี่ เก็บปลายทาง อันนี้อยู่ในกระถางกี่นิ้วเนี่ย กระถางสิบเอ็ด นี่คือต้นลำสำนะครับ ต้นลำสำเล็ก เผื่อใครอยากสนใจอยากได้
สูงประมาณ สามสิบเซน
สามสิบเซน อืม นี่ลำสำเล็ก สวยๆเลยครับ
สูงประมาณสามสิบเซน
ใครอยากได้ไม้เลื้อย ใครอยากได้ไม้เลื้อย <laughs> นี่เดี๋ยวพาไปชมข้างในนี่ลำซำเล็ก อ่า เมื่อกี้ลำซำเล็ก นี่ลำซำ มันโตแล้ว แล้วจะประมาณนี้นะครับ ต้นนี้สี่เมตร ลำซำเล็ก สนฉัตรเราก็มี อืม นี่สนฉัตร นี่คือต้นสนฉัตรนะครับ ต้นนี้สี่เมตรได้ สี่เมตร อืม
ต้นตามมาสูงประมาณสาม
อันนี้ก็คือต้นลำสำ
ต้นตามนี้ประมาณสามเมตร
ซึ่งแต่งทรงไว้เรียบร้อยแล้วครับต้นนี้ นี่สนเกวาเลีย ไม้ ไม้นอก สนเกวาเลีย ใบเงินๆหน่อย เผื่อใครชอบ อืม ไป จะพาไปชมข้างใน นี่กระดิ่งนางฟ้าดอกเต็มต้นเลยพี่
ที่ต้น
นี่
เออ
อันนี้บริฟายโดน โดยจัดทรงเองนะครับต้นนี้ สวนหอม โคนสูง แบบสามชั้นก็มีนะ นี่ แบบสามชั้นก็มีนะครับ ต้นนี้กี่เมตรแล้วพี่
ตัวนี้ประมาณเมตร เมตรห้าเมตรสิบ
เมตรห้าเมตรสิบ อันนี้ต้นอะไรวะเนี่ย อันนี้ต้นที่ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับต้นปง <laughs> ต้นปง
ต้นปง ต้นปง
ต้นนี้คือต้น อันนี้สนแผง
สวนแผง
สนแผง
สวนมังกร
สนมังกรก็มี
เป็นแก้วแคะแก้วแคะ
แก้วแคะไหนมาดูดิ
อันนี้แก้วแคะ
นี่ต้นแก้วแคะนะครับสวยๆเลย
แก้วแคะอันนี้ดอกมันโรยไปแล้ว มีดอกอยู่ไม่เท่าไหร่
ใช่ไหม
แก้วแคะมีดอก
มีดอกอยู่ นี่ดอกกำลังตูม
กำลังตูมปกติดอกมันเยอะกว่านี้
อืม
นี่นี่แก้วแคะนี่อันนี้ดอกมีดอก
ต้นนี้มีดอกนะพี่ ต้นแก้วแคะนะครับ
ปกติดอกมันเยอะกว่านี้
ปกติดอกจะเยอะกว่านี้
ตัดแต่งเป็นพุ่มกลมได้อย่างนี้
อืม ตัดแต่งเป็นพุ่มวงกลมสวยเลย ต้นนีออนนะครับ นีออน นีออน แล้วก็มีแก้วอะไรวะเนี่ย อันนี้ส่วนฉัตรต้นเล็กก็มี
อันนี้อะไรพุทธ
เออ นี้ต้นพุด นี่ต้นพุด อันนี้ดอกพาเดิน
นี่
อันนี้ต้นอะไรอะ
อ่ารักแรกพบ
รักแรกพบนะครับ เผื่อใครอยาก
ดอกกำลังออกดอก
เผื่อใคร <laughs> รักแรกพบ
กำลังออกดอกเลย
กำลังออกดอก ดูดอกไกลๆเลย ชัดๆเลย อือฮึ
เผื่อใครยังไม่เคยเจอครับเอาไปปลูกได้รักแรกพบ
อืมรักแรกพบ ส่วน ส่วนด้านหลังนะตำลึง <laughs> ไม้
ไม้เลื้อยครับไม้เลื้อย ไม้เลื้อยครับจะไปปลูกแนวรั้วได้เลยเนี่ยเลื้อย
เรียบร้อย
เลื้อยแบบว่าเลื้อยยับเลย
เลยไม่มีที่สิ้นสุดเลยยับเลย เลยยับเลย <coughs> ไม่ว่าจะเป็นหัวปี ทางนี้เราก็มีนะครับ หัวปี <laughs> หัวปีนี่ยื่นลำนะครับ ยื่นลำนี่แสดงว่าเป็นของเรา
ของเราเนี่ย เรานี่แก้วจอ
แก้วจอมต้นใหญ่ นี่คือแก้วเจ้าจอมต้นใหญ่นะครับ ด้านนู้นมีอีกเพียบ
ตัวนี้ประมาณหกเมตรสูงประมาณหกเมตร
อืม ประมาณหกเมตร เฮ้ย ถึงปะ
ถึง
ถึงอะ
ห้าเมตรห้าเมตรกว่าหกเมตร
เราพามาดูต้นลำซำนะ
หน้าไม้มันหน้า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 อะไรวะ
หน้าหกหน้าเจ็ด
หน้าหกหน้าเจ็ดหน้าหน้าไม้
ให้ร่มเงา
ปลูกปุ๊บล่มปั๊บ
ปลูกพุดร่มปั๊บ นกมาอยู่เต็มเลย
นี่
นี่ลำซำนะครับ
ลำซำอันนี้ประมาณเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบ
ลำซำ เมตรเจ็ดสิบ เมตรแปดสิบ
ความสูงประมาณเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบ ไหลสุด
เมตรแปดสิบ เมตรเจ็ดสิบนะครับ ลำซำ ฟอร์มนี้กำลังสวยเลยพี่ พอดีเลย กำลังพอดีเลย เนาะ ฟอร์มนี้กำลังพอดี
ใช่
แต่งโคนหน่อย แต่งตัดข้างล่างออกหน่อย
แต่โคนไม่ได้แต่โคนสูงก็แต่
ตัดข้างล่างออกหน่อยนี่สวยเลย แต่ใครไม่รู้จักนะครับ ต้นนี้คือต้นลำซำนะครับผม เป็นไม้มงคลนะครับ ไม้มงคล อืม
นู่นไปนู่น
ความสูงประมาณ
เมตรเจ็ดสิบเมตร
หนึ่งจุด เมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบแต่ด้านหลังผมมีแก้วเจ้าจอมแล้วครับชม <coughs> นี่เลยแก้วเจ้าจอม มีให้เลือกหลายต้นเลยครับ
หน้าไม้ประมาณสองนิ้ว
หน้าไม้ประมาณสองนิ้วนะพี่
ความสูงประมาณ
นี่ต้นนี้สวยนะเนี่ยเผื่อใครสนใจ
สองเมตรกว่าๆสองเมตร สองเมตรสองสองเมตรสาม
อืม ให้ร่มเงานะครับ ต้นนี้แนะนำเลยแก้วเจ้าจอม
แล้วก็เกือบสามเมตร
ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ ปลูกปุ๊บให้ร่มปั๊บ
ปลูกปุ๊บได้ร่มเงาปั๊บ
มีหลายต้นนะพี่ให้เลือก ให้ชมกัน นี่ด้านใน ประมาณนี้ มันเป็นไม้ทรงพุ่มนะ จะประมาณนี้
ยาวต้นนู้น ไม้
ต้นไหน
หลบซ่อนได้
ฟอร์มนี้กำลังสวยเลย สวยทุกต้นเลย
ต้นนี้สวย
ต้นนี้ก็สวย
เป็นร่ม
แต่
พุ่มกลม
แต่ต้นทุ่มใหญ่ก็สวยนะ
ต้นนี้ก็สวย
ต้นไหน <laughs> ดอกยา นี่เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆ
ออกดอก
ปลูกไปอาจจะมีใบเหลืองบ้างนะครับ ใบเหลืองนิดหน่อย ถามว่าออกดอกบ่อยไหม ก็ออกตลอดนะครับ เป็นไม้มงคลนะพี่แก้วเจ้าจอม เป็นไม้มงคล ให้ร่มเงา ปลูกไว้เพื่อเป็นมงคล คนนิยมปลูก ไม้ที่คนนิยมปลูกแก้วเจ้าจอม พาดูฟอร์มนี้ สวยมาก เผื่อใครยังไม่รู้จักนี่เป็นแก้วจอมสายพันธุ์สิบใบนะครับผม ตอนนี้มีประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ไม่ถึงยี่สิบต้นนะพี่ ตอนนี้เหลืออยู่ พรุ่งนี้เราไปปลูกที่ไหนนะ
เอ่อ
หนองจอกวะเออ
หนองจอก
พรุ่งนี้ไปปลูกที่หนองจอกนะครับ ไปปลูกต้นนู้นนะครับ ต้นที่อยู่ ข้างต้นกันเก่า อืม
หนองจอกแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยดูแลต้นไม้ให้ลูกค้า
หนองจอกแล้วก็ไป ไปเซอร์วิสลูกค้าที่สายไหม ต้นนี้สวยมากเลย
อืม
พุ่มกลม กรุงเทพปริมณฑลใกล้ๆนะครับ ร้านอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรี เหลือหนึ่งคนแล้ว ไป ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่แบบเต็มระบบ